ฟิลเลอร์ 1 cc เยอะหรือน้อยนะคะ เอ๊ะเราจะเติมเยอะไปไหม คุณหมอประเมินเท่านี้ มันหน้ามันจะดูอ้วนดูอูมไปไหม เดี๋ยวหมอจะมาโชว์ให้ดูว่าฟิลเลอร์ 1 cc เนี่ย volume เขาได้ประมาณไหน นี่นะคะก็คือปริมาณฟิลเลอร์ 1 cc เรากะคร่าวๆเฉยๆนะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์ในแต่ละรุ่นเนี่ยเนื้อเขาก็จะมีความหนักแตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้น 1 cc เนี่ยเวลาเราเกลี่ยเดี๋ยวหมอจะเกลี่ยให้ดูนะคะ สมมติเราเติมหน้าแก้มใช่ไหมเราเติมแค่ข้างละ 0.5 อย่างเงี้ย เราเกลี่ยเรา blend ไปอย่างเงี้ย มันก็แทบจะกลมกลืนกับผิวเราไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณหมอประเมินแล้วว่า คนไข้นะคะแก้ไขบริเวณใบหน้าส่วนบนใช้ประมาณ 4 cc มันก็คือแบ่งข้างละ 2 cc แล้ว 2 cc เนี้ยเราก็กระจายไปหลาย ๆ จุดนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ยมันก็เป็นปริมาณฟิลเลอร์ที่ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็พอนาน ๆ ไปเนี่ยตัวฟิลเลอร์หรือว่าตัวไฮยาเขาก็จะกลมกลืนกับเนื้อเยื่อหรือว่าผิวของเรามากขึ้น ก็คือจะฉีดไปแล้วจะไม่ได้เห็นเป็นก้อนนูนหรือว่าคลำได้เนื้อฟิลเลอร์อะไรนะคะ ถ้าเกิดผ่านไป 1 เดือน 2 เดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ